วันนี้รีวิวสุราษฎร์อยู่ที่วัดสมหวังวนาราม สถานที่ท่องเที่ยวและที่ทำบุญยอดฮิตของชาวสุราษฎร์ทั้งเรื่องหน้าที่การงานและเรื่องโชคลาภฝากกดติดตามรีวิวสุราษฎร์แล้วไปรับชมกันครับ ในอดีตได้มีชาวบ้านได้ร่วมกันบริจาคที่ดินสร้างเป็นที่พำนักสงฆ์และได้ไปนิมนต์หลวงพ่ออ้วนธีรปัญโย จากจังหวัดนครปฐมมาเป็นผู้ดูแล เมื่อท่านมรณภาพ ในปีพุทธศักราช 2514 ทำให้ที่พักสงฆ์แห่งนี้มีพระจำพรรษาบ้าง ไม่มีบ้าง เนื่องจากความเป็นอยู่ลำบาก ทั้งอาหารการกินและการสัญจร กระทั่งปีพุทธศักราช 2524 หลวงพ่อประมวลได้เดินธุดงค์ผ่านมา ชาวบ้านได้เห็นท่านที่นี่ จึงได้เกิดความเสื่อมใสศรัทธา จึงนิมนต์ให้ท่านอยู่จำพรรษา และได้ร่วมกันบูรณะพัฒนาจนเป็นสำนักสงฆ์จนได้รับอนุญาตตั้งวัดเมื่อวันที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2535 และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช